ฉันรอจะได้กินเบอร์เกอร์แสนชุ่มฉ่ำไม่ไหวแล้วล่ะ หนูเหนื่อยมากเลยค่ะ โอ้นั่นมันชายฝั่งนี่นา อะไรนะ หนูบอกว่าชายฝั่งเหรอ เย่พ่อคะ รีบพายเรือไปที่ฝั่งเร็ว โอ้ใช่แล้วล่ะ พวกเรามาถึงกันแล้ว ที่รักไม่อยากจะเชื่อเลยอะเรามาถึงอเมริกาแล้วล่ะ ฮ่าฮ่าเยี่ยมมากเลย นิโคลส่งของมาเร็วลูก อ๋อได้เลยค่ะ แป๊บหนึ่งนะคะ โยนมานี่เลยจ้ะลูก นี่ลูกทำอะไรของลูกเนี่ย เรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วหนูจะโยนลงน้ำทำไมเล่า อะไรเหรอคะ ชายฝั่งอยู่ตรงนี้นะลูก เดี๋ยวหนูจัดการให้เองค่ะ รอแป๊บหนึ่งนะคะ โยนมาให้พวกเราเร็ว นี่มันน่าอายจัง หนูคงจะตื่นเต้นเกินไปหน่อยอะค่ะ นั่นมันเสียงอะไรกันนะ พวกเขาดูน่าสงสัยมากเลยอะ อ้าวลูกรัก ระวังหน่อยนะจ๊ะลูก เดี๋ยวคุณพ่อก็เจ็บตัวหรอก ไม่เป็นไร ผมรับได้อยู่แล้ว เรียบร้อย เสร็จแล้วค่ะ กระเป๋าเปียกแค่นิดเดียวเองเนอะ สวัสดีตอนเที่ยงครับ ผมเจ้าหน้าที่แอนดรู แล้วผมก็ทำหน้าที่ตรวจตราผู้ลักลอบเข้าประเทศอย่างผิดกฎหมายอยู่ พวกเรามาเล่นเบสบอลกันนะครับ จริงเหรอครับ งั้นโทษทีนะครับ ผมไปก่อนละ เกือบไปแล้วไหมล่ะ พ่อว่าเขาน่าจะไปแล้วนะ ตอนนี้เราก็ได้เป็นพลเมืองชาวอเมริกันกันแล้ว สัญชาตญาณความเป็นตำรวจมันบอกว่าต้องมีอะไรแปลกๆแน่เลย ผมต้องติดตามครอบครัวนี้ไปหน่อยแล้วล่ะ งานนี้เป็นโอกาสของลูกเลยนะจ๊ะ พวกเราต้องใช้เงินกันนะ ลูกกับพ่อเนี่ยฝึกกันมาตั้งหลายรอบแล้ว ลูกต้องทำได้แน่ โชคดีนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ หนูมาหางานทำหน่อยนะคะ อ๋อ งั้นเหรอ งั้นคุณต้องแก้โจทย์ข้อนี้ก่อนนะ หนูเคยเรียนวิชาพวกนี้มาก่อนแล้วล่ะค่ะ เร็วเข้า นิโคลคิดให้ออกสิ ใช่แล้วล่ะ ข้อนี้ต้องตอบว่า3แน่นอน 3เหรอ บางทีเธออาจจะพูดถูกมั้ง ยินดีด้วยนะ ฉันจ้างเธอแล้วล่ะ จริงเหรอคะ เย่ ครอบครัวของหนูจะได้ไม่อดแล้ว ขอบคุณมากเลยนะคะ เธอเริ่มงานได้เลยนะ ฮ่าฮ่าฉันชอบอเมริกาจังเลย หวัดดีจ้าลูกรัก เป็นยังไงบ้างจ๊ะ ที่นี่เจ๋งมากเลยค่ะ พวกเราหิวมากเลยล่ะ หนูช่วยเลี้ยงมื้อเที่ยงพ่อกับแม่หน่อยได้ไหม ไม่มีปัญหาค่ะ พ่อแม่ไปนั่งได้เลยนะคะ เดี๋ยวหนูเตรียมของให้ค่ะ ไปเลยค่ะ เดี๋ยวหนูเตรียมของก่อนนะ ดูเหมือนว่าเธอจะขยันทำงานมากเลยนะเนี่ย ว้าว กินให้อร่อยนะคะ เนี่ยแค่ของเรียกน้ำย่อยนะคะ เดี๋ยวจะมีมาอีกหลายเมนูเลยล่ะ นี่ไงล่ะ ครอบครัวผู้ต้องสงสัย นี่มันอร่อยมากเลยนะ ผมก็เริ่มหิวแล้วเหมือนกันนะเนี่ย มันยากมากเลยที่จะเฉยเมยกับอาหารน่าอร่อยแบบเนี้ย โชคดีนะเนี่ยที่ฉันเอาขนมมาด้วยอ่ะ คุณห้ามเอาขนมของคุณเข้ามากินในร้านนี้นะคะ เยี่ยมเลย พวกเขาเอาขนมมาให้เราด้วยล่ะ นั่นมันโดนัทของฉันนะ พวกเขากล้าดียังไงเนี่ย ได้เลย เดี๋ยวผมไปจัดการพวกเขาเดี๋ยวนี้แหละ พวกนายมากับฉันเลยนะ โอ้สองคนนี้เป็นใครกันเนี่ย ขอโทษทีนะครับ คุณเห็นคนในรูปนี้หรือเปล่า โอ้ไม่เลยครับเราไม่เคยเห็นเลย ผมต้องรีบตามพวกเขาไปก่อนแล้ว ฮิวเกือบไปแล้วไหมล่ะ คุณต้องระวังหน่อยนะตอนที่คุณเลือกที่กดป๊อแป๊ะแบบเนี้ย นี่คุณกำลังทำอะไรของคุณนะครับ โอ้ฉันกำลังเล่นของเล่นสุดโปรดของฉันอยู่นะคะ <laughs> ผมชอบมันมากเลยล่ะ พวกเขาเป็นใครกันเนี่ยจริงๆแล้วพวกเขามาจากประเทศไหนกันนะสงสัยจะเป็นอิตาลีมั้ง คุณอยากรับมาการิต้าหน่อยไหมครับ ไม่เอาเหรอแล้วถ้าผมเพิ่มมอสซาเรลล่าชีสให้ด้วยล่ะครับ ไม่ใช่อะผมว่าไม่น่าใช่หรอกบางทีพวกเขาอาจจะไม่ได้โกหกและพวกเขาอาจจะเป็นคนอเมริกันจริงๆก็ได้นะฉันชอบกินเบอร์เกอร์มากเลยฉันพร้อมจะกินมาทุกวันเลยล่ะ ม้าของฉันไปไหนแล้วนะฉันต้องไปดวลกับเพื่อนของฉันด้วยสิ ไม่จริงอะพวกเขาคิดว่าจะมาหลอกฉันได้เหรอ ว่าแต่ผมมีอะไรให้เลือกอีกนะ ไอร์แลนด์เหรอ ฮ่าฮ่าคราวนี้พวกเขาแพ้ผมแน่ เออใช่แล้วล่ะผมจัดการปัญหานี้ได้แล้ว ที่นี่มันสวยงามมากเลยนะคะ หยุดอยู่กับที่เลยนะครับ คุณโดนจับเนื่องจากเข้ามาในอเมริกาโดยไม่ได้รับอนุญาต อย่างน้อยพวกเราก็ไม่ต้องขึ้นเรือกลับไปเลยนะ หนูยังไม่อยากกลับบ้านเลยอะที่นั่นไม่มีแฮมเบอร์เกอร์ให้กินด้วยอะเอานี่ไปนะจ๊ะลูกรักตอนนี้ใจเย็นๆก่อนนะ ฮ่าฮ่ายังไงเขาก็จับผมไม่ได้หรอก ทำไมเขาดูเหมือนโจรเลยนะ อยู่เดี๋ยวนี้เลยนะเขาเป็นโจรจริงๆด้วยอย่าปล่อยเขาหนีไปนะครับ อะไรนะ ยังไงเขาก็จับผมไม่ได้อยู่แล้วล่ะ นายหนีไม่พ้นหรอก มาลดีฟรอฉันก่อนนะเฮ้อ ใช่แล้วล่ะลูกสาวของเราเนี่ยเก่งเรื่องคาวบอยจริงๆเยี่ยมเลยฉันจับโจรได้แล้ว สงสัยนายจะต้องไปอยู่ในรีสอร์ทข้างในเรือนจำแล้วล่ะ โอ้ฉันลืมเอากุญแจมือมาเหรือเนี่ย ฉันมีไอเดียแล้วล่ะ รับนะคะคุณเจ้าหน้าที่โอ้ขอบคุณนะนี่แหละสิ่งที่ฉันกำลังอยากได้เลย ดูเหมือนว่าป๊อปทรูปมันก็มีประโยชน์มากเลยนะ ฉันนี่ฉลาดสุดๆเลย เรียบร้อยตอนนี้เขาก็หนีไปไม่ได้แล้ว ส่วนพวกคุณ ผมต้องไปขอบคุณพวกเขาหน่อยแล้วล่ะ คุณช่วยผมจับอาชญากรคนนั้นเอาไว้ งั้นเดี๋ยวผมจะช่วยทำให้คุณได้อยู่ในอเมริกาเอง แล้วผมจะช่วยสอนหลักสูตรพลเมืองอเมริกาให้พวกคุณด้วย งั้นกฎข้อแรกก็คือ พลเมืองอเมริกันทุกคนจะต้องยิ้มแบบนี้ คุณจะต้องยิ้มให้กว้างๆให้เห็นฟันวิบวับด้วยนะพลเมืองอเมริกันตัวจริงต้องใจดีและต้อนรับทุกคนเสมอยิ้มเร็วเข้า ทำไมรอยยิ้มของเธอมันสิ้นหวังจังเลยนะต้องยิ้มให้กว้างๆกว่านี้อีก เดี๋ยวก่อนกฎข้อที่2พลเมืองอเมริกันทุกคนจะต้องเคี้ยวหมากฝรั่งเป็นด้วย แล้วมันต้องเคี้ยวยังไงกันนะ นั่นเป็นคำถามที่ดีมากเลย เดี๋ยวผมจะสอนพวกคุณเอง งั้นลองดูเลยก็แล้วกันหวังว่าพวกคุณจะชอบรสแอปเปิลกันนะ ผมว่าแค่เคี้ยวหมากฝรั่งมันคงจะไม่ยากหรอกมั้ง มันยากกว่าที่คิดนะเนี่ย หนูทำไม่ได้เลยอะแค่อันเดียวมันคงไม่พอหรอก งั้นหนูขอหมดเลยละกัน โอ้แบบนี้ดีขึ้นเยอะเลย นิโคลควรจะระวังให้ดีหน่อยนะ ไม่งั้นหมากฝรั่งอันใหญ่แบบนี้อาจจะทำให้เธอลอยกลับไปที่บ้านไอร์แลนด์ของเธอเลยก็ได้ หนูบินได้ด้วยละค่ะ ระวังหน่อยนะ หน้าต่างมันเปิดอยู่ แบบนี้แหละพลเมืองอเมริกันตัวจริง อย่างน้อยครอบครัวนี้เขาก็ไม่ลืมกฎข้อแรกของคุณแอนดริวนะ พวกเขาควรที่จะยิ้มเสมอ ตอนที่พวกคุณอยู่ที่นี่ คุณก็ลืมระบบเมตริกไปได้เลย อเมริกาเนี่ยมีระบบการวัดที่แตกต่างออกไป พวกเราไม่ใช้เซนติเมตรหรอกนะ พวกเราใช้นิ้ว แล้วก็ไม่ใช้กิโลเมตร แต่ว่าใช้ไมล์ ทุกคนเข้าใจไหม เดี๋ยวผมจะทวนอีกรอบนะ แทนที่จะเป็นกิโลกรัมเราก็ต้องใช้ปอนด์ ตอนนี้ทุกคนเข้าใจกันแล้วใช่ไหม ก็เหมือนจะเข้าใจนะครับ แต่ว่าไม่เลยอะ หนูว่าหนูเข้าใจแล้วนะคะ แต่แค่บางข้อนะคะ หรือว่าคงจะไม่เข้าใจเลยมั้งเนี่ย ใช่แล้วล่ะ การจะทำความเข้าใจกับระบบการวัดที่แตกต่างจากเดิมสักหน่อยมันก็คงไม่ใช่เรื่องง่าย ข้อมูลมากมายแบบนี้ทำให้นิโคลควันออกหูเลยล่ะ โอ้ไม่นะ ฉันจะทำยังไงดีเนี่ย ลูกสาวฉันจะกลายเป็นมะเขือเทศแล้ว เธอต้องใจเย็นลงสักหน่อยแล้วล่ะ คุณมีน้ำแข็งไหมครับ ว้าวนิโคล ขอบคุณนะที่ช่วยเตือนฉันเรื่องอุณหภูมิน่ะ ที่อเมริกาเราใช้องศาฟาเรนไฮต์กัน ไม่ได้ใช้องศาเซลเซียสหรอกนะ เดี๋ยวทุกคนก็จะเข้าใจกันเองแหละ นี่ทุกคนโอเคหรือเปล่าเนี่ย ไม่ต้องห่วงนะ ฉันเคยเจอสถานการณ์แบบนี้มาก่อนแล้วล่ะ เดี๋ยวฉันจะช่วยจัดการเอง ตอนนี้เป็นยังไงบ้างจ๊ะ ทุกคนได้เรียนรู้บทเรียนกันไปแล้วใช่ไหม งั้นก็อย่าลืมกันเลยนะ ครับ เข้าใจแล้วครับ ขนาดหนูยังเข้าใจเลย ตอนนี้ผมจะขอเช็คหน่อยว่าคุณได้เรียนรู้การเป็นพลเมืองอเมริกันดีมากแค่ไหน เราจะมาทดลองทำแฮมเบอร์เกอร์กัน ผมไม่รู้แล้วก็จำอะไรไม่ได้เลยอะเยี่ยมมากเลยคุณวอลเกอร์ บอกผมหน่อยสิว่าคุณต้องใช้วัตถุดิบอะไรบ้างในการทำแฮมเบอร์เกอร์ ผักกาดแก้วค่ะ อะไรนะพ่อต้องใช้ผักกาดแก้วค่ะ แล้วก็แตงกวาดองด้วย มะเขือเทศด้วยนะคะอ๋อพ่อเข้าใจแล้ว พวกเราต้องการมะเขือเทศ ผักสีแดงๆอันนั้นนะครับ อย่าลืมใช้แป้งแบบนี้แล้วก็ชีสด้วยนะ แล้วก็ผักกาดแก้ว ตอนนี้ลองทำเบอร์เกอร์ของนายขึ้นมาได้เลย อะไรนะ แต่ผมทำอาหารไม่เป็นเลยอะเร็วเข้าสิคะพ่อ พ่อทำได้อยู่แล้ว แหม ยังไงฉันก็รู้วัตถุดิบทุกอย่างอยู่แล้วนี่เนาะ ตอนเนี้ยผมจะทำแฮมเบอร์เกอร์ที่อร่อยที่สุดที่คุณเคยกินมาเลยเลยครับ แม่คะ แม่ว่าพ่อเขาทำถูกไหมอะคะ แม่ว่าคงจะถูกละมั้ง แบบนี้มันต้องทำให้คุณแอนดริวชอบมากแน่นอน เรียบร้อยแล้วล่ะ เป็นยังไงบ้างเหรอครับ คุณเจ้าหน้าที่ครับ คุณว่าไงครับ คุณชอบการทำอาหารของผมไหม ว้าว นี่นายเรียกมันว่าเบอร์เกอร์เหรอเนี่ย ดูเหมือนว่าคุณวอลเกอร์เขาจะลืมไปว่าวัตถุดิบพวกนี้มันก็ต้องหั่นก่อนนะ นี่เป็นเบอร์เกอร์ที่เจ๋งที่สุดเท่าที่ฉันเคยเห็นมาเลย ยินดีด้วย นายผ่านการทดสอบแล้วล่ะ เฮ้ยนี่มันน่าตื่นเต้นมากเลยอะนี่เป็นครั้งแรกเลยที่หนูมางานแบบนี้ค่ะ นี่นายทำอะไรของนายเนี่ย รีบติดกระดุมเลยนะ เขามานู่นแล้ว ทุกคนยืนตัวตรง โอ้ นี่มันน่าอายจังเลย ใครเอาบันไดมาไว้ตรงนี้นะ ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ ผมดีใจมากเลยที่ได้มาพบพวกคุณ วันนี้พวกคุณจะได้เป็นพลเมืองอเมริกันกันแล้วแหละ ยินดีด้วยนะครับ โอ้โห พวกเราภูมิใจมากเลยครับ ยินดีมากเลยครับที่ได้รับใช้อเมริกา พวกเราทำได้ เย้ คุณอยากจะดูการผจญภัยของครอบครัวนี้ในอเมริกาอีกไหม บอกเราได้ในคอมเมนต์ข้างล่าง ไว้เจอกัน